อุ้ย
สวัสดี
อุ้ย
สวัสดีค่
ค่ะ
โอ้ย
ะ
บุชชี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะบุชชี่ค่ะ
บุชชี่
อ๋อหนูเคยเห็นเขาเป็นอินฟลูเอนเซอ
อ๋อเหรอ
ร์สายแบบเปรี้ยวๆเลยใช่ไหมคะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วเรื่องที่จะมาเล่าวันนี้เป็นเรื่องอะไรคะ
ก็เป็นเรื่องของพ่อแม่ค่ะเจอมากับตัวเลยมันอาจจะไม่น่ากลัวมากนะแต่หนูแบบ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ออกตัวไปก่อนหนูเล่าไม่เก่งแต่เดี๋ยวลองเล่าให้ดูกันนะคะ
เล่ามาเล่ามา
ได้
จ้
ได้ครั
ได้ค่
า
บเชิญเลยครับ
ะ
ก็คือว่าเรื่องของเรื่องก็คือพ่อหนูเขารถล้ม
อืม
แล้วก็เลยเหมือนต้องเข้าโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนก็ไปเฝ้ากันอะไรอย่างเงี้ยคือในระหว่างอยู่โรงพยาบาลก็ประมาณเดือนสองเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็คือเขาไปรถล้มใช่ไหมแต่เขาก็จะไปตรวจเจอว่าโรคนู้นโรคนี้อะไรเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นแพ็กเกจเสริมมาอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม ครับ
เสร็จปุ๊บก็มีวันหนึ่งคือหนูอะเฝ้าแล้วหนูอะนอนอยู่ปกติหนูเฝ้ากับแม่ประมาณตีสองตีสามก็ได้ยินเหมือนเขาคุยกับแม่ว่าเหมือนแบบว่าเขาว่าฝันถึงคนชื่อหมีฝันว่าคนชื่อหมีเนี่ยมาชวนเขาไปอยู่ด้วยแล้วก็พ่อบอกว่าเออพ่อไม่ไปนะนู่นนี่นั่นเนี่ยเขาบอกว่าต่อให้ไม่ไปยังไงก็ต้องไป
อืม อืม
อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม
ซึ่งหนูก็แอบฟังแล้วก็นอนต่อเสร็จปุ๊บเช้ามาเราก็ไปหลอกถามแม่แม่ก็บอกว่าเออคนชื่อหมีอ่ะคือมันนานแล้วนะเหมือน
อืม
เขาเล่าย้อนเล่าให้ฟังว่าแต่ก่อนอะพ่อเหมือนคบผู้หญิงสองคน
ครับ
หล่อมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอุ้ย โทษฮะ
แล้วก็เหมือนเขามีงานลอยกระทงอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นประจำจังหวัดอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เขาก็ไปกับคนชื่อหมีนี่แหละอะไรอย่างนี้แล้วแม่ก็ตามไปเจอแล้วก็ทะเลาะกันโน่นนี่นั่นพ่อก็ต้องเอาแม่ไปส่งที่บ้าน
ครับ
ครับ
อืม
แล้วก็บอกว่าเหมือนเดี๋ยวจะมารับคนชื่อหมี
จ้ะ
เสร็จปุ๊บแม่ก็รั้งไม่ให้พ่อไปรับยังไงก็ไม่ต้องไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม
จนเช้าวันรุ่งขึ้นก็ถึงได้รู้ข่าวว่าคนเนี้ยเขารอพ่อจนเขาโดนข่มขืน
อุ้ย
แล้วก็ฆ่าสิใช่แต่อันเนี้ยมันคือเรื่องแต่หนูยังไม่เกิดคือแบบไม่มีใครพี่หนูก็ยังไม่เกิดเป็นแบบ30-40
อืม
ปีแล้วอะค่ะน่าจะ 40 ปีแล้วมั้งคะใช่แล้วแม่ก็เล่าให้ฟังแบบนี้แล้วหนูก็เลยบอกว่าแล้วพ่ออยู่มาฝันถึงทำไมอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันอยู่ๆพ่อก็ฝันถึงทางที่ไม่เคยนึกถึงคนเนี้ยมาแบบนานมากแล้วอะค่ะเสร็จปุ๊บพออีกวันหนึ่งก็คือแม่เล่าให้เช้าวันนั้นใช่ไหมคะ
อืมอืม
อืม
ตกดึกพ่อก็อาการไม่ดีแล้วประมาณตี 5พ่อก็เสียวันนั้นเลยค่ะ
ฮะ
อุ้ย
อืม
วันที่ฝันเลยเหรอฮะ
ใช่วันคือวันที่ฝันเขาว่าฝันว่าเหมือนคนนี้มายืนอยู่ปลายเท้าที่โรงพยาบาลเลยอ่ะเขาบอกเหมือนเขากึ่งหลับกึ่งตื่นด้วยซ้ำแต่เขาแบบ
อืม อืม อืม
ไม่แน่ใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ซึ่งคุณพ่อเข้าโรงพยาบาลเพราะรถล้มก่อนถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วคุณหมอก็วินิจฉัยเพิ่มเติมว่ามีโรคเพิ่มเติมซึ่ง
ใช่เป็นหัวใจ
อยากรู้ไอ้ตัวโรคตรงนั้นน่ะมันไม่ได้มีคุณหมอไม่ได้บอกว่าจะต้องไปเข้า ICU อะไรอย่างเงี้ยไม่มี
ไม่มีเลยค่ะอาการแบบค่อนข้างนิ่งมาก
ไม่มีเลย แล้วเหตุการณ์กับ
อืม
แบบ
วันลอยกระทงกับคุณคนชื่อหมีเนี่ยนะครับกับตอนที่คุณพ่อรถล้มเนี่ยมันผ่านกันกี่ปีมาแล้วครับ
โอ้ประมาณ40หนูยังไม่เกิด40 ปีได้มั้งค่ะ
ครับ
โอ้โห โอ
อืม
หนูก็เลยคุยกับแม่ตอนแรกคุยกับแม่ว่าแม่มันคงเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะว่า
เคนะ
อืม
มันนานมากอะเขาน่าจะไปผุดไปเกิดแล้วนะอะไรอย่าง
อืม
อืม
เงี้ยแต่ตอนแรกก็ยังไม่ได้คิดอะไรจนเช้าวันรุ่งขึ้นพ่อเสีย ก็เราก็ทำพิธีต่างๆโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเสร็จก็จบไปเรื่องงานศพของคุณพ่อหลังจากนั้นแม่ก็จะชอบฝันถึงพ่อฝันถึงบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าเหมือนแบบเนี่ยพ่อชื่อเฮียเอฟเขาก็บอกเนี่ยเฮียเอฟอะ
ค่ะ
อืมอืม
เขาจะเอาแม่ไปอยู่ด้วยเขาพูดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วแม่ก็พร้อมจะไปมากไม่รู้เป็นอะไรเ
อืม
อืม
ขาก็บอกว่าเขาอยากไปเขาบอกว่าเหมือนเขาอยากไปอยู่กับพ่อเขาคิดถึงพ่อมากอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
อืม
มีวันหนึ่งปกติหนูจะชอบไปนวดหลังให้แม่เกาหลังนวดขาอะไรอย่างเงี้ยก็จะนั่งเม้าท์มอยกันในช่วงจังหวะนั้นอะไรเงี้ยเขาก็เล่าให้ฟังว่าวันเนี้ยมีโทรศัพท์ดังขึ้นแล้วเป็นหน้าพ่อเลยเขาบอกพ่อโทรมาหาแม่
อืม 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 อืม
แล้วก็พอเขากดรับไปก็เหมือนไม่มีใครพูดเป็นเสียงแบบอู้อี้อู้อี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
เขาบอกเขาดีใจมากเขาร้องไห้เลยอะไรอย่างเงี้ย
อื
เขาบอกพ่อคงจะอยากเอาแม่ไปอยู่แล้วแหละอะไรอย่างงี้
ม
อ๋อ
อ๋อ
นี่ก็บอกแม่อย่าพูดอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเสร็จปุ๊บนี่ก็บอกว่ามันเป็นไปไม่ได้แม่เพราะว่าโทรศัพท์พ่ออ่ะคืออยู่ในเก๊ะเราก็บอกเนี่ยอยู่ในเก๊ะไงเราไม่มีใครใช้แบตหมดด้วยซ้ำ
อืม อืม อื
อืม
คือไม่มีใครชาร์จแบตอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่มีใครเอาเบอร์พ่อไปใช้ด้วยก็เปิดให้เขาดูว่าซิมยังอยู่นี่แม่จะ
ม อืม
มีพ่อโทรมาได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
จ้ะ
อืม
ก็พยายามอธิบายให้เขาเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็บอกว่าถ้าเฮียเอฟอยู่เนี่ยก็เหมือนแบบเอาเขาไปได้เลยนะเขาอยากไป
อืม
แล้วจังหวะ ที่แม่หนูพูดอะอยู่ๆกระป๋องแป้งตรงหน้ากระจกอะก็หล่นแบบหล่นทันทีแบบซิทคอมมากอะค่ะ
อืม
เออ
อืม
ทั้งที่แบบมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นแบบไม่มีแม้จะลมพัดหรืออะไรอย่างเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้เลยค่ะก็บอกกับแม่ว่าแม่อย่าพูดอย่างนี้นะนู่นนี่นั่นแม่ต้องอยู่เพื่อลูกเพื่อหลานนะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเสร็จปุ๊บเช้าวันนั้นบุชชี่ต้องมากรุงเทพใช่ไหมคะตอนนั้นบ้านอยู่ที่กาญจนบุรีแม่เขาอยู่ที่กาญจนบุรีบุชชี่ต้องมาที่กรุงเทพมารับอีเวนต์พี่สาวก็ทักมาไลน์มาบอกว่าก่อนจะไปให้ไปปลุกแม่ด้วยแล้วก็ซื้อข้าวไว้ทิ้งไว้ให้แม่เพราะว่าพี่สาวจะกลับมาอีกทีคือเย็นเลยอย่างเงี้ยค่ะนี่ก็บอกเขาบอกว่าแล้วเมื่อเช้าไม่ได้เข้าไปปลุกแม่หรออะไรอย่างเงี้ยพี่สาวก็บอกว่าเข้าไปปลุกแต่เขาบอกว่าเขาเข้าไปปลุกอ่ะ
อืม อืม
เขาว่าเห็นภาพที่เขาเห็นคือเป็นร่างพ่อนอนทับแม่อยู่
โอ้ย
ใช่เขาบอกเขาตกใจมากแล้วเขาก็วิ่งออกมาเขาก็เลยไม่ได้ปลุกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยบอกว่ายังไงก็ให้เข้าไปปลุกด้วยเราก็เลยโอเคเข้าไปปลุกเราก็บอกว่าเขาตาฝาดหรือเปล่าอะไรอย่างนี้พอเข้าไปปลุกแม่เสร็จปุ๊บสิ่งที่หนูเจอก็คือแม่นอนไม่รู้เรื่องแล้วแล้วแม่ก็อ้วกอยู่เต็มเตียงเลยแต่เขายัง
ค่ะ ค่ะ
อืม
มีชีวิตอยู่นะคะหมายถึงว่า
ค่ะ
อืม
แต่แค่ปลุกเท่าไหร่เขาก็ไม่ขยับอะไรเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เราก็ตกใจเราก็เลยโทรเรียกรถพยาบาลมารถพยาบาลก็มาก็กลายเป็นว่าเขาก็เข้าโรงพยาบาลก็กลายเป็นว่าเขาเส้นเลือดในสมองแตก
อืม อื
อ๋อ
ม
ใช่ค่ะแล้วก็หลังจากนั้นเราก็ผลัดเวียนกันเฝ้าแม่ใช่ไหมคะช่วงเวลานั้นก็คือแบบเศร้ามากเลยแล้วก็แบบเหมือนไม่รู้ทำไงเพราะว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นแค่2อาทิตย์หลังจากที่พ่อเสียอะค่ะ
อืม อืมอืม้
โอ my
อุ้ยแบบ
คือแบบ
god
ใกล้มากเลย
ไม่ได้ห่างกันขนาดนั้นเลยอะค่ะ
อืม
แล้วเราก็เหมือนแบบเออไม่รู้ทำยังไงเราก็ไปหาหมอดูที่เพื่อนแนะนำว่าเออคนเนี้ยแม่นมากนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้
อืม อืม อืม
อืม
เราก็ไปเขาทักขึ้นมาเลยนะคะว่าแบบพ่อเพิ่งเสียหรือเปล่าเหมือนแบบเพิ่งมีงานศพไหมเป็นพ่อหรือเป็นปู่นะอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกอ๋อเป็นพ่อค่ะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าเนี่ยรู้ไหมว่าพ่อจะเอาแม่ไปอยู่ด้วย
อืม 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 โอ้โฮ
โอ้ ย
นี่ก็บอกว่าอ้าวจริงเหรอคะอะไรเงี้ยคืออยู่ๆเขาก็ทักขึ้นมาเลยนะคะแล้วเขาก็บอกให้ไปจุดธูปหน้ารูปพ่ออะค่ะว่าเหมือนแบบอย่าเอาแม่ไปนะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเหมือนแบบเดี๋ยวเราจะดูแลเองพ่อไม่ต้องห่วงเหมือนตอนเนี้ยเขาบอกว่าพ่อห่วงมากห่วงแม่ว่า
อืม
จะอยู่คนเดียวเพราะว่าลูกทุกคนต้องไปทำงานหนูต้องมากรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยกลับไปบ้านไปจุดธูปเสร็จปุ๊บคืนนั้นพ่อก็มาเข้าฝัน
อืม
แต่เราก็ไม่รู้ว่ามันคือความคิดไปเองหรือว่าอะไรนะ
อืม
อืม
คะ พ่อก็มาเข้าฝันว่าไม่ได้เขาเป็นห่วงแม่มากเขาบอกเดี๋ยวเขาดูแลเองไม่ต้องห่วง
อืม
เดี๋ยวเขาเอาไปดูแลเองแล้วเราก็แบบในฝันเราก็ไม่ได้พ่ออะไรเงี้ยอย่าเอาไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็คือเถียงกันแล้วก็ตื่นขึ้นมา
ครับ
แล้วเราก็ไปเล่าให้พี่สาวฟังพี่สาวก็บอกเออเราอาจจะคิดไปเองแบบเครียดโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็โอเคทำใจเสร็จปุ๊บจังหวะนั้นอะคือต้องเล่าก่อนว่าบุชชี่เป็นแฟนคลับ
อืม
Britney Spears มาก
อืม
เป็นติ่งแบบตั้งแต่เด็กติ่งสุดๆไปเลยอย่างเงี้ยแล้วจังหวะที่แม่เข้าโรงพยาบาลอ่ะมันมีคอนเสิร์ต
อืม
Britney Spears เกิดขึ้น
อืม
แล้วเราก็คิดว่าเราจะไปดูแล้วเราอ่ะก็ดันไปออดิชั่นแล้วสรุปเราชนะเฉย
อืม
เราก็เลยไม่มีคนเฝ้าในระหว่างที่เราจะไปดูคอนเสิร์ต
อืม
Britney Spears เราก็เลยต้องจ้างคนเฝ้าจากที่พยาบาลเขาหามาให้อ่ะค่ะ
ค่ะ
เสร็จปุ๊บก็คืนวันนั้นที่คนชื่อพี่หมอนมาเนี่ย
อืม
มาเฝ้าใช่ไหมคะก็คือคืนเดียวพอตกดึกเขาโทรมาหาพี่สาวหนูอย่างเงี้ยค่ะว่าเหมือนแบบให้ใครมาอยู่เป็นเพื่อนเขาหน่อยได้ไหมเขากลัวเขาบอกว่าเหมือนเตียงข้างๆอ่ะก็ออกไปแล้วแล้วก็เหมือนไม่มีใครอยู่เป็นเพื่อนเขาแล้วเขาอะเห็นผู้ชายอะมาเดินป้วนเปี้ยนเหมือนจะมาขโมยของ
อืม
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 เขาก็เหมือนแบบแล้วมันดึกมากแล้วเที่ยงคืนแล้วเขากลัวอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เป็นผู้หญิงคนเดียววันนั้นทุกคนก็เลยไปหาเขาที่โรงพยาบาลก็บอกว่าเนี่ยไม่รู้มันเป็นญาติเตียงไหนเพราะมันเป็นโรงพยาบาลที่เป็นห้องรวมอะค่ะเพราะแม่อาการหนักมากที่แบบเขาไม่สามารถที่จะให้อยู่ในห้องเดี่ยวได้อย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็พูดลักษณะให้ฟังคือสิ่งที่เขาพูดอะมันคือเหมือนชุดที่เราใส่ไปในโรงให้พ่อเลยอะ
อื
อ
ม
ืม
คือเขาจะบอกว่าเป็นเสื้อสีน้ำเงินแล้วก็คาดแดงคือเป็นตัวเก่งพ่อสุดๆไปเลยแล้วคนเนี้ยคือไม่รู้จักกันเลยนะคะ
อืม
อืม
เป็นคนที่พยาบาลหามาให้
อื
แล้วเราก็เลยเปิดรูปให้เขาดูเขาก็บอกว่าเนี่ยอีตาคนนี้เลยอ้าวเป็นญาติกันเหรอเขาบอกว่าไม่รู้
อืม
บอกไม่รู้ว่าเป็นญาติกันบอกแล้วมาหาทำไมดึกๆเป็นบ้าเหรออะไรเงี้ยเขาก็ด่าเขาก็บอกว่าก็เลยไล่ไปตอนแรกไล่ไปแล้วแล้วมันก็พยายามมาป้วนเปี้ยนอยู่เตียงตลอดเวลาเลยเขาบอกเขากลัวอะไรเงี้ยเขาบอกอ้าวไม่รู้เป็นญาติขอโทษนะนู่นนี่นั่นเราก็ใจคอไม่ดีแล้วเอ๊ะทำไมมันเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยก็เช้าวันรุ่งขึ้นบุชชี่ก็ต้องไปดูคอนเสิร์ตบริทนีย์สเปียร์
อืม อืม
เราก็ไปแล้วเราก็ไปแต่งตัวที่ห้องเพื่อนอะไรเงี้ยแต่ระหว่างที่เราแต่งตัวเราอะ ได้กลิ่นแม่ค่ะ
อืม
อืม
มันเป็นกลิ่นที่ตอนที่คนเขา ดูดเสลดอะ
อืม
อืม
หนู มันเป็นกลิ่นเสลดของเขาอะเพราะว่าปกติหนูจะต้องเป็นคนดูดเสลดให้เขา
อืม
ที่มันเป็นท่อลงไปใน
อืมอืมอืม
ปอดนะคะเราก็ต้องดูดเสลดแล้วมันเป็นกลิ่นแบบนั้นเลยอะแล้วหนูก็ถามเพื่อนว่าได้กลิ่นไหมเพื่อนก็บอกว่าไม่ได้กลิ่นนะไม่ได้กลิ่นอะไรเลยอย่างเงี้ยเราก็ใจคอไม่ดีเราก็บอกว่าเราอยากปิดโทรศัพท์จังเลยวันเนี้ย
อืม
เพื่อนบอกว่าถ้าสบายใจก็ปิดก็ได้อะไรอย่างงี้แต่เราก็ไม่ปิดนะพอเราแต่งตัวได้ประมาณไม่ถึง20นาทีที่เราพูดวันนั้นนะพี่สาวก็โทรมา
อืม
บอกว่าแม่เสียแล้วนะว่าเหมือนแบบแล้ว บุตรเอายังไงเหมือนแบบจะกลับมาไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ตอนนั้นเราก็ทำตัวไม่ถูกแล้วว่าเราจะต้องกลับไปไหมหรืออะไรยังไงเพราะว่าส่วนตัวก็คิดว่าเหมือนแบบเราตอนนั้นเราสมองตื้อไปหมดเลยอะจำได้ว่าพี่ทาทาโทรหาพี่ทาทายังอะค่ะ
อืม
โทรหาหนูคนแรกเลยเขาก็บอกว่าเหมือนให้ตั้งสติว่าจะเอายังไงต่อนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็โทรไปหาโรงพยาบาลโรงพยาบาลบอกว่ามันยังออกไม่ได้อยู่ดีกลับมาก็ไม่มีประโยชน์ค่ะเพราะว่าแม่เสียตอนบ่ายแล้วยังไงศพก็ต้องออกพรุ่งนี้ต้องไปจัดการเรื่องวัดพรุ่งนี้อยู่แล้วเราก็เลยไปมีอังกฤษกับบริทนีย์สเปียร์ระหว่างทางที่หนูกำลังกลับอ่ะหนูได้กลิ่นอันเนี้ยตลอดเวลาเลยแบบ
อืม อืม อืม
อืม
กลิ่นมันอบอวนไปหมดกลิ่นเสลดของแม่ค่ะแต่หนูก็ไม่ได้เจออะไรนะคะเสร็จปุ๊บเราก็กลับมาทำพิธีงานศพแม่ก็เราก็ทำไปต่อนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนจังหวะหนึ่งที่เสร็จงานศพแม่แล้วนะคะพี่สาวเขาก็เหมือนอยากได้ของในบ้านเหมือนอะไรที่ไม่ได้ใช้เขาก็จะไปไว้บ้านเขาอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเขาก็เลยมาย้ายของมาขนของกันแล้วแม่ปกติแม่เป็นคนที่หวงของมากๆโดยเฉพาะห้องเขาเขาแบบไม่อยากให้ใครมายุ่งซึ่งตอนนั้นนะเป็นตอน
อืม อืม
4 โมงเย็นนะคะแต่ในระหว่างที่ทุกคนยกอะหมาแถวบ้านหอนกันละงม
อืม
หอนแบบจนพี่เขยบอกว่าอ่ะใครจะยกมึงยกเลยกูไม่ยกแล้วอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบมันก็เป็นเรื่องที่แปลกว่าเหมือนแบบมันเย็นมากอะค่ะ
อืม
เสร็จปุ๊บแล้วหนูอะก็ เหมือนตอนนั้นหนูก็ยังใช้ชีวิตปกติที่การเพราะว่ามันจะต้องมีเรื่องทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็มีวันหนึ่งที่ปกติอะบุจะต้องพาแม่ไปตักบาตรบ่อยๆตอนเช้าก่อนที่เขาจะไปล้างไตเราก็จะพาไปเสร็จปุ๊บวันนั้นคนเราแค่ขับผ่านเฉยเราขี่มอไซค์นะคะ
อืม
เราแค่ขับผ่านเฉยๆก็ มีคนทักว่าแบบอ่ะวันนี้แม่ไม่ใส่บาตรหรออะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็บอกว่าอ่ะแม่เสียแล้วนะคะเขาบอกอ้าวเมื่อวานยังเห็นอยู่เลยบอกตลกแล้วเนี่ยอะไรเงี้ยซึ่งเขาบอกว่าเห็นจริงๆอะไรเงี้ยเราก็แบบแม่เสียแล้วแม่เสียเป็นอาทิตย์แล้วค่ะอะไรอย่างงี้แล้วมันก็จริงจังหวะหนึ่งที่
ครับ
บุชี่อะไปซื้อของตอนดึกมากแบบตี 2ตี 3อย่างเงี้ยไปเซเว่นแถวบ้านแล้วเราก็ไปมองกระจกหันหลังอะเชื่อป่ะเราเห็นปลอยผมแม่อะ
อื
ปลิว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 อยู่พ่อแม่เขาเป็นคนแบบผมหยักโศกมาก
ม อืม
แล้วก็เป็นเส้นเล็กๆคือเราเห็นแบบแรกเราก็รู้แล้วแต่หนูไม่เห็นตัวนะหนูเห็นแค่แบบ
ปลาย
ปลายผมที่ว่าปลิวปลิวปลิวตามลมมอไซค์อะค่ะเออก็ใจคอไม่ดีอะไรเงี้ยแต่เราก็รู้สึกว่าเราไม่กลัวนะเพราะมันเป็นแม่เราอะไรเงี้ย
อืม
หนูก็คิดว่าเขาก็คงแบบคิดว่ามันยังเป็นชีวิตปกติของเขาอยู่เงี้ยค่ะถ้าก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่มันมีวันหนึ่งหนูอะนอนแล้วหนูก็ได้ยินเสียงพ่อเรียกพ่อกับแม่แบบเรียกบูธบูธบูธตื่นตื่นอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็เป็นความที่สลึมสลือกึ่งหลับกึ่งตื่นแล้วหนูอะก็ตื่นมาแล้วก็เห็นมันเป็น ปลายเท้าหนูมันจะเป็นประตูห้องใช่ไหมคะ แล้วหนูก็เห็นเป็นร่างของพ่อกับแม่มายืนอยู่
อืม
แล้วในขณะนั้นก็เป็นควันเต็มห้องเลยตอนแรกก็เหมือนแบบเอ๊ะเราฝันหรือว่าอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยจนเราก็ลุกขึ้นมาแล้วเราก็ยังเห็นร่างอันนั้นอยู่แล้วมันก็ค่อยๆจางๆไปแล้วก็ควันเต็มห้องเลยเราก็ตกใจเฮ้ยมันคืออะไรวะอะไรเงี้ยแล้วเราก็เหลือบไปเห็นว่าแอร์คือแบบเหมือนแอร์มันไหม้อะค่ะ
อืม
มันน่าจะเก่าแล้วของห้องพ่อแม่หนูก็ตกใจแล้วก็เลยรีบไปปิดแอร์เสร็จปุ๊บก็เปิดหน้าต่างนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วก็แต่หนูเห็นจริงๆเห็นว่าแบบเห็นเป็นเงาของเขาอะคือเราเห็นเงาพ่อแม่เราจำได้แต่หนูก็ไม่แน่ใจว่ามันกึ่งหลับกึ่งตื่นหรือ
อื ม
ว่าแบบหนูคิดไปเองอะไรเงี้ยค่ะใช่ค่ะเรื่องมันก็จะมีประมาณเนี้ยหนูแบบที่เหลือก็จะเป็นแบบเสียงก๊อกแก๊กหรือไม่ก็
อืม
แม้แต่ที่บ้านเป็น
อืม
มันเป็นห้องของแม่ที่ไฟมันเปิดไม่ได้มาเป็น10 กว่าปีแล้ว
ครับ
อืม
แต่อยู่ๆวันหนึ่งมันก็มีไฟติดตอนกลางคืนหนูออกมาเข้าห้องน้ำหนูก็เจออ่ะไฟติดได้ไงก็ไม่รู้
อืม
แล้วหนูก็เลยถ่ายคลิปลง Facebook ว่าแบบเอ๊ะอยู่ไฟก็ติดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ให้ทุกคนดู
ครับ
แต่ตอนเช้ามาไฟก็เปิดไม่ได้เหมือนเดิมนะคะเหมือนแบบจากที่มันเคยเปิดไม่ได้มา10 กว่าปีอย่างเงี้ยคือพ่อพยายามซ่อมแล้วเท่าไหร่ก็ไม่ได้แม่ก็จะแบบซ่อมให้หน่อยตาเขามองไม่ค่อยเห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่เจอมันจะไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะ
อืม ครับ มี
ต้องบอกว่าแบบ
คือหนูคิดว่ามันไม่ได้เจออะไรที่เป็นแบบ
อืม
เป็น
ไม่แต่ว่ามันเป็น
เออ
จะ
คนใกล้ตัวเนอะยิ่งเป็นคุณพ่อคุณแม่แล้วแบบโอ้
ใช่
อืม
โหมัน
มันทัดใจมากสิ่งหนึ่งคือต้องบอกว่าต้องแสดงความเสียใจกับคุณมูชี่ด้วยนะครับกับ
เนาะ
อืม
การสูญเสียทั้งสองท่าน
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ตังรู้สึกอะก็คือช่วงเวลานั้นน่าจะเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากมากๆของคุณบุชชี่กับครอบครัว
ค่ะ
เนาะ
เพราะว่ามันห่างจากที่คุณพ่อเสียแค่2 อาทิตย์
อืม
แล้วก็ต้องมาเจอเรื่องแบบเนาะว่าจะพาไปแล้วคุณแม่เข้าโรงพยาบาลเนี้ย
แล้วบีบหัวใจมากนะจะเจอไอดอล
อืม
เออหนูแบบ
หรือจะกลับไปหาแม่แบบโอ้
เนาะ
my god
ค่ะ
โอ้วันนั้นคงเป็นวันที่สับสนมากๆวันหนึ่ง
เราเรื่องนี้มันแบบมันแค่เดือนเดียวเองนะคะเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ย
อืม
อื
คือพ่อเสียวันที่22
แล้วปัจจุบันนี้ตั วบูชี่อยู่กับใครครับปัจจุบันนี้
แล้วก็แม่เสีย 24เดือนค่ะ
บูชี่ตัวนี้ปัจจุบันนี้อยู่กับใครครับ
อยู่คนเดียวค่ะ
เอาเหรอ
อื
อืม
อืมแต่
ม
อยู่บ้านหลังนั้นไหมหลังเดียวหลังนี้ไหม
ว่าเรื่อง
อ๋อไม่ได้อยู่แล้วค่ะ
อ๋อโอเค
อืม
บ้านหลังนั้นไม่ได้อยู่เลย
ค่ะซึ่งเรื่องที่เอามาเล่าเนี่ยคือผ่านไปประมาณกี่ปีแล้วคะ
ประมาณ4 ปี
โอ้ไม่นาน
จะ5 ปี
อืม
เก่งมากเก่งมาก
นะก็ผ่านมาได้นะเข้มแข็ง่มากครับบูชี่ครับ
โอ้ใช
โอเคขอบคุณนะฮะ
ขอบคุณมากบูชี่ขอบคุณมากไว้เจอกันนะขอบพระคุณครับสวัสดีค่รับ
ขอบคุณคะ